กุ๊กชมเนี่ยเมื่อก่อนนี้หลายคนอาจจะรู้จักนะฮะที่บอกว่าเป็นร้านในตำนานเพราะว่าร้านนี้เคยตั้งอยู่ที่แถวแถวกับท่าน้ำเทเวศเป็นร้านดังมากขนาดที่เขาบอกว่าคนไปแน่นแบบต้องแจกบัตรคิวเลย
หรอ
ใช่ครับ
แล้วคอนเซ็ปต์ของร้านก็คืออาหารระดับโรงแรมแต่ว่าราคาย่อมเยาซึ่งพอคุณเบนมาทำเนี่ย ราคาก็คือถูกลงไปอีก
ฮะ
ทำไม
จริงๆ
เออปกติยุคสมัยมันต้องแพงขึ้น
ถึงตัดสินใจว่า ทำไมเราถึงลดราคาลง
อยากให้คนทั่วไปจริงๆครับคนที่อาจจะไม่ได้มีโอกาสไปกินอาหารโรงแรมได้ลองกินจริงๆครับ
เรามาดูเมนูเด็ดๆที่คุณเบนเอามาฝากกันดีกว่านะฮะเอานี้ก่อนเลยดีกว่าอยู่ตรงกลางใหญ่ๆนี่เลย
เออมันดูหรูหรามากเลยค่ะ
อันนี้คือ
เป็นหอยจักรพระนารายณ์ครับข้างในจะเป็นซีฟู้ดครับแล้วราดซอสไวน์ขาวแล้วก็อบชีสครับ
เชฟเบนคะแล้วข้างในของในนี้คือมันเป็นเนื้ออะไรบ้างอะคะมีส่วน
ม
ซีฟู้ด
ผสมอะไรบ้าง
ีซีฟู้ดเลยครับมี
อุ้ย
อืม
กุ้งปลาหมึก
มันคล้ายๆแบบกระแตงอย่างนี้ไหมมัน
ปลา ใช่ครับใช่ครับ
โอ้
เอาละฉันไม่หยุดละฉันหยุดไม่ได้จริงเมนูแบบนี้ มันคือตัวอะไรกันบ้างเนี่ย
นัวว่ะ ดีอ่ะ
ใช้คำว่านัวเลยเหรอ
นัวเลยพี่
จริงเหรอ
ครับ
อืม
อร่อยจริงพี่หัน อร่อยจริง
ถูกต้องที่ต้องใช้คำว่านัว
ต้องใช้คำว่านัว
ราคาคะมาขนาดนี้
อันนี้แพงสุดในร้านครับ
คือ
200 บาทครับ
พี่อ่าน หนูก็นึกว่า2,000 20,000
ก็เบื่อใจไว้อย่างรุนแรงมาก200 บาทนี่คือแพงที่สุดในร้านแล้ว
ครับ
พี่อร่อยมากเลยอ่ะ
อ่ะพี่เพนอันนี้ต่ออันนี้ดีกว่า
อันนี้คือสปาเกตตี้อะไรสักอย่าง
สปาเกตตี้ไข่กุ้งครับ
มันมีความพิเศษยังไงมันเป็นแบบอิตาเลียนไหมหรือว่าจริงๆแล้วมันเป็น
เป็นฟิวชั่นครับที่กุ๊กชมคิดขึ้นมาครับเป็นอิตาเลียนผสมไทยครับเพราะว่ามีใบมะกรูดพริกแห้งครับ
อืม อือหือ
แล้วก็มีญี่ปุ่นด้วยไหม
มีญี่ปุ่นด้วย
ใช่ครับอันนี้กุ๊กชม
เพราะว่ามันใส่
ให้มันมี texture
คิด ตอนไปทำงานที่ญี่ปุ่นครับ
อ๋อ
โอ้โหอร่อยมาก อันนี้อร่อยจริงๆอ่ะ
กำลังจะบอกว่ารสชาติเนี่ยคือคนไทยที่รู้สึกว่าเวลาทานอาหารแบบนี้เราจะรู้สึกเลี่ยนรู้สึกแบบไม่อยากเลิกความคิดนี้แล้วไปทานร้านนี้อร่อยมากรสชาติแบบ
ไม่เลี่ยนเลยใช่อ่ะอันนี้เผ็ดไหมคะ
ถูกปากคนไทยถูกต้องค่ะ
เป็นซี่โครงหมูอบน้ำผึ้งเม็กซิกันครับ
อ่ะอันนี้ก็เป็นซี่โครงหมู
ครับผม
โอ้โห
อ่ะฮะ
พี่อ่านต้องกิน
ครับ
ขอโทษนะถามได้ไหมคะ
ครับ
ตุ๋นไว้
จริงเหรอ
อืม
กี่ชั่วโมงอ่ะ มันแบบมันออกง่ายมากเลยอ่ะ
ก็นานนะครับข้ามวัน
ไม่ได้ว่าใส่ใจจริง
รู้แล้วคุณเบน
ครับ
ประมาณได้ไหม
เป็นวันครับ
เป็นวันแปลว่าทำกลางคืนเช้าถึง
ใช่ใช่ครับ
โอ้โหพี่มันแบบแกะง่ายมาก
ๆมันหอมน้ำผึ้งอ่ะ
โอ้ยอร่อยจริง
อร่อยว่ะ อร่อยจริงว่ะ
อืม
อร่อยจริง
อือหือ
หนูขอถามก่อนจานนี้ราคาเท่าไหร่คะ
80 บาทครับ
ฮะ
ฮะเดี๋ยวก่อนได้หมูเยอะขนาดนี้เนี่ยนะ
เอาจริงๆนะพูดจริงนะ แค่ขับมอเตอร์ไซค์ออกไปซื้อซี่โครงหมูอ่ะก็เกินแล้วนะ
นี่ไม่ได้อวยนะผมจะบอกว่าสามารถคูณ2หรือคูณ3ได้
ใช่
อ่ะให้ฝากนิดนึงสำหรับคนที่ เพิ่งรู้จักเราหรือแม้แต่คนที่เคยทานและประทับใจแต่หาเราไม่เจอวันนี้ได้เจอตัวแล้วแล้วก็ถ่ายทอด เรียกว่า recipe สูตรพิเศษต่างๆอร่อยๆแบบนี้ในราคาดีๆมาเชิญครับอยากฝากบอกอะไรกับคุณผู้ชมครับ
ครับก็ร้านย้ายมาอยู่ที่จรัญสนิทวงศ์ซอย 44 แล้วนะครับ
มีที่จอดรถเนาะ
มีที่จอดรถอยู่ด้านหลังครับมีรูปกุ๊กชมอยู่หน้าร้านครับเปิดทุกวันครับ
โอเค
10 โมงเช้าถึง 1 ทุ่มครึ่งครับ
ไปถึงก็เจอพ่อครัวแล้วอยากถามอะไรว่า
อยากคุยอะไรเต็มที่
อันไหนเป็นจานพิเศษยังไงได้เต็มที่ดูแลกันอย่างใกล้ชิดแน่นอนนะครับวันนี้ยกร้านนี้ร้านดังและยืนยันอีกครั้งหนึ่งว่าอร่อยเหมือนเดิมแต่ราคาดีกว่าเดิมซะอีก
ค่ะ เอาไว้สิให้เผ็ด